สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกรายการแก้มป่องน่ารัก Channel วันนี้เราจะมารีวิวของใหม่กันนะคะ นี่ค่ะ จะมีหนังสือแต่
สมุด แล้วก็ยางลบ
ยางลบเป็นลูกอมอะค่ะ
แล้วก็
เลมอน
นี่เลยค่ะ
ค่ะ
นี่ลองอันนี้ก่อน
ค่ะ นี่จะสามารถขึ้นเอามาได้แบบนี้นะคะ
หยุด
ค่ะ จะสามารถเอาขึ้นมาได้แล้วก็เอาถอดออกมาได้ แล้วมันก็จะปั่นได้ด้วยแบบนี้ โอเค แล้วก็จะมีองุ่นนะคะ กล้วย ข้าวโพด เลมอน มะเขือยาว
จะมีองุ่นสีแดง
ค่ะ
แล้ว
เป็นข้าวโพด
ก็ข้าวโพด
กล้วยค่ะ มะเขือยาว มะเขือเทศ
เอาไปแล้ว
สตรอเบอรี่ แล้วก็ชมพู่
นี่มันมะม่วงนี่ หรือว่าฝรั่ง ฝรั่งมั้งที่จำได้ น่าจะฝรั่ง
ฝรั่งเหรอ
โอเคไปดูนี้กันเลยค่ะ มันสามารถใส่ผลไม้เข้าไปได้แค่อย่างเดียว แต่กล้วยใส่เข้าไปไม่ได้กับมะเขือยาวนะคะ ปิดฝาค่ะ เพราะว่ากล้วยกับมะเขือยาวมันยาวใส่เข้าไปไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ
รถขยะ
ปิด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 
รถขยะนั่นเมื่อวานไม่มาแม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเอาพวก
โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว แล้วก็ไปดูสมุดกันเลย สมุดก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะว่างเปล่าโอเคก็หมดแล้ว
ยังไม่ได้ ค่ะ
ก็ขอจบ
คลิปแข่งค่านี้
อย่าลืม
กดไลค์
สับ
ตะไคร้ทางด้านล่างสิ่งนี้เลยถ้ามีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้พวกเราจะไปช่ว
แค่นี้ก็สวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ I love you.